เบื้องหลังการขึ้นไฮดรอลิกของเรานะคะ วันนี้ เออ ตามมาตามมา มีคนเขาอยากดูพี่แบม
จริงเหรอ
ใช่ มีคนอยากเห็นเบื้องหลังการขึ้นไฮดรอลิกแบบเวอร์ๆพร้อมไหมคะ
พร้อม
นี่แบบนี่ยอมมากเลยอะตรงที่ว่าแบบปีกใหญ่ขนาดนี้ แต่ว่าขึ้นไปได้ไง และผู้ชมดูนะคะ รูเล็กขนาดนี้ แต่พี่แบมมา standby คนเดียวทุกวันนะคะ ยอมใจในความแบบ
คนเดียวค่ะ ว่าโปรแกรมทุกๆโปรแกรมดิฉันก็ขึ้นลงตรงบริเวณรูนี้ตลอด
รูในตำนาน
ไว้เจอกันกลางแจ้งนะคะ
ไว้เจอกันค่ะ ผู้ชม
มาแล้ว
มาแล้ว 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 เนี่ยอ่ะรูแค่นี้นะคะ เดี๋ยวซิข้างบนก็จะเป็นน้องเต้เหล่าบรรดาสาวๆ showgirl ของเรา พี่อ๋อมกำลัง สู้ๆค่ะ รู้เรื่องนะ